อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟ ขอกรุณาขอโปรโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ผมชื่อแม็ก เพิ่งเข้ามาเล่นวันแรก ขอโปรโมทเซิร์ฟนี้ ใครกรุณามาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ขอให้มีความสุข และขอให้มาเข้าเยอะๆนะครับ หนึ่งจุดห้าสอง เข้ามาเล่นได้นะครับ ใครอยากทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันแรก มี มีเพศชายเพศตุ๊ดหรือหญิงเข้ามาในเซิร์ฟได้นะ ก็ตามสบายที่คุณจะทำ มี มีเลือก สายของคุณสายเกรียนหรือ สายเพศ หรือต่างๆก็ ไม่มีอะไรปกติ แต่ฝั่งนู้นเขาปรับปรุงอยู่ ไม่รู้อะไร เผลอคิดจะเป็นโพหรือเพชรหรือพวกของบินหรืออะไรต่างๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ วันแรกก็มี ของต่าง ก็เป็นแบบ สายเพศสายนู่นนี่ ครับพวกนี้เป็นของแจกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เป็นของแจกครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็มีหลายอย่างเทอมนี้ ใครอยากเข้ามาเข้ามาเล่นได้นะครับ พวกของดีๆ ของต่างๆที่เขาแจกในเซิร์ฟ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นของแบบ ต่างๆครับ อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย พวกนี้เป็นของ เติมเวล หรือ หาเวลเองครับดูท่าทางจะหาเวลเอง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอดูคลิปเติมเวลก่อนนะครับไม่มี ได้ก็ไปหาเองนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็น ของแบบ ต่างๆก็ไม่มีอะไรที่พี่จำเป็น ก็ไม่มีอะไรพูดหรอกครับ ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พวกนี้ก็เป็นของปรับปรุงอยู่ครับปรับปรุงอยู่ อันนี้ก็เป็น NPC ที่แลกของ ต่างๆและ ของแรกอะไรไม่รู้ ของแรกของบวก บวกห้า ของบวก บวกห้า อันนี้ก็บวกสิบห้า บวกสิบห้า บวกสิบห้า สิบห้าเหมือนกันนะครับ ต่างๆพวกนี้ปรับปรุงอยู่ครับ ก็ไม่รู้ มั่นใจว่าปรับปรุงอยู่ ไอ้พวกนี้ก็เป็นอะไรที่วาร์ปโซนๆหรือเปล่าไม่รู้ครับ อันนี้ของเติม ของเติมครับ ก็ไม่มีอะไร พวก วี ไอ พี ห้าสิบ ทูถาวร สตาร์ วี ไอ พี เก้าสิบทูถาวร อันนี้สตาร์ สตาร์สตาร์ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ขออนุญาตเปิดปิดโหมดเพลงแป๊บหนึ่ง เสียงดังมาก ขออภัยนะครับขออภัยนะครับ วี ไอ พี ห้าสิบถาวร สมายอะไรไม่รู้สมาย วี ไอ พี เก้าสิบทูถาวร สตาร์หกร้อย โอ พี สตาร์ โอ พี หกร้อยทูถาวร F มิน F มิน โอ พี แปดร้อยถาวร ก็ไม่มีอะไรมาก เป็น ไอ ดี ท็อกต่างๆ อันนี้ ไอ ดี ท็อก แล้วเพิ่มเติม เข้าไป นี้ได้นะครับ ยศนี้ ผ่อนได้ จ่าย ก่อนสามร้อย ผ่อนวันละหนึ่งร้อยได้ ผ่อนได้เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่คุณเลยมันผ่อนได้เหมือนกัน มันไม่แปลกเท่าไหร่ วันละสามร้อยหรือร้อยก็แล้วแต่จะผ่อนนะครับ แต่อย่าโกงคนอื่นดีกว่า ขอเข้าทอกๆก่อนแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะครับทุกคน ดูท่าทางเป็น เป็น อะไรนะเรียกว่าการิน่าหรือทอกทอก ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเข้าดูก่อน ใช่พี่ได้เข้าไปหา ผมไม่ได้ เอาลิงก์ไว้ข้างล่างพิมพ์ไม่ให้นะครับ ตามสบายเลยครับทุกคน ก็ โปรโมทนานกันนะเนี่ย นี่ครับ เด็ก ดูท่าทางเข้าไม่ได้ ค้าง ค้าง ค้างเลย เอ้ยขอโทษนะครับ มารยาทคำพูด มันไม่เข้าหรอกครับ มันไม่เข้า ค้างเหมือนกันครับ ค้างเลยครับ ครับ เอ้ยค้างค้าง โอ้ย ลบไอ้นี่ออกไปก่อนดีกว่าเอ้ย ไม่น่าโปรโมทเลยอ๋อโอเคเข้าได้ครับ ดูท่าทางนี้พูดได้ ครับพูดได้ครับพูดได้พูดได้ เข้ามาแรกก็แอดมินเก่าไม่อยู่เขายังไม่เคลียร์ห้อง ก็รอไปทีนึงครับ รออีกรอบหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง J J O J O ก็เดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ใครอยากรับชมอะไรก็เข้ามาห้องนี้ได้นะครับ มาเพิ่มเติมในห้องโทรทัศน์ของเอดมินไม่รู้เขาโปรโมทหรือเปล่านะครับ พี่ก็โปรโมทด้วยเป็นเมื่อกี้นี้ค้างมากเลยครับ ค้างที่สุดเลย นี่ครับ โอ้น่ารักเลย เจ้าของห้อง เจ้าของห้องเขาไม่ให้เข้าครับ ต้องอนุญาตเจ้าของห้องก่อน หรือ แล้วแต่คุณที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เลยครับ ตามสบายนะครับ พี่ทำได้แค่นี้นะครับ เอฟมินไม่รู้ใจร้ายหรือเปล่าครับ เข้าห้องไม่ได้ครับ ก็กลับมาห้องพี่เหมือนเดิม เพราะว่า ไอ ดี ทอก ไอ ดี ความเพิ่มเติมห้องนี้ได้นะครับพี่จะพาเข้ามาในห้องเผื่อใครอยากตามในห้องพี่ก็มาได้นะครับ ถ้าไม่อะไรมากมาก ก็ ไม่รู้จะไปตรงไหนครับ แหลกมากเลยครับ นี่ครับเข้ามาตรงนี้เลยครับประตูวับ ชุมชน ก็ขอขอบคุณแค่นี้นะครับขอโปรโมทแค่นี้ก็พอ ขอบคุณมากเลย ที่กรุณามา ช่วยพี่หรือมาโปรโมทเซิร์ฟนี้ของครับแค่นี้นะครับ บาย